ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะสำหรับนางเอกสาวชื่อดังอย่างไอซ์ปรีชญาพงษ์ธนานิกรที่จู่ๆล่าสุดค่ะ ก็ออกมาโพสต์ภาพแปลกกลางดึก จนหลายคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกสาว โยงไปถึงความสัมพันธ์ของสาวไอซ์กับแฟนหนุ่มลูกครึ่งว่าเลิกกันแล้วหรือเปล่า โดยก่อนหน้านี้นะคะนางเอกสาวเนี่ยเพิ่งมาร่วมรายการดังกับสเตฟานอิสเลอร์แฟนหนุ่มลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์และได้เปิดใจถึงเรื่องราวความรักที่ต่างยอมรับว่าทั้งคู่มีไลฟ์สไตล์และความชอบแตกต่างกัน จนทะเลาะกันและเกือบจะเลิกกัน แต่ก็ยังคงประคองความรักมาได้จนถึงปัจจุบัน แต่ว่าล่าสุดของล่าสุดค่ะสาวไอซ์ปรีชญาจู่ๆก็ออกมาโพสต์ภาพผ่าน IG Story @ไอซ์ปรีชญา เป็นภาพสีดำสนิท โดยไม่มีแคปชั่นหรือคำบรรยายใดๆประกอบ ในขณะที่โพสต์ถัดมาเป็นภาพถ่ายของมือ ซึ่งกำลังถือขวดแคปซูลสมุนไพรอย่างยาแคปซูลบัวบก พร้อมกับระบุแคปชั่น แก้ช้ำ พร้อมรูปอีโมจิหัวใจสีขาว และตั้งคำถามสั้นๆ แนบมาด้วยว่า แก้ช้ำในไหม ใช่หรือไม่ นอกจากนี้ค่ะ ในโพสต์เดียวกันนั้นเนี่ยสาวไอซ์ยังได้เลือกเพลงความรักไม่ง่าย ของศิลปินโทบิ โดยหยิบเอาท่อนที่มีเนื้อร้องว่า ฉันรู้อยู่แล้วว่าเป็นแบบนี้ ไม่อยากคาดหวัง เพราะเธอไม่จริง ไม่เป็นไร ฉันเองก็ได้กำไร ไม่ควรต้องมาเสียใจ ก็คงต้องปล่อยเธอไป มาใช้ประกอบภาพถ่ายดังกล่าวอีกด้วย และเมื่อลองย้อนกลับไปดูภาพคู่ใน IG ค่ะ ก็พบว่าหายเกลี้ยง งานนี้ทำหลายคนต่างสงสัยและตั้งคำถามว่า สาเหตุโพสต์เศร้าของสาวไอซ์นั้น มาจากความสัมพันธ์ระหว่างตัวเธอกับแฟนหนุ่มกำลังมีปัญหากันหรือเปล่า อย่างไรก็ตามก็ต้องรอฟังคำตอบจากปากสาวไอซ์เอง
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ